สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ดุเดือด ม็อบนักเรียนพรึบ เป่านกหวีดไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลั่น แก้ปัญหาการศึกษาไม่ได้ก็ออกไป ด้านณัฐพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโผล่เจอนักเรียน โดนโห่ไล่ เป่านกหวีดใส่ดังลั่น เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม ปี 2563 เมื่อเวลา 16 นาฬิกาที่ด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการ กลุ่มที่ใช้ชื่อว่า นักเรียนเลว #เลิกเรียนไปกระทรวงทำกิจกรรมผูกโบขาว เป่านกหวีด ชู 3 นิ้ว เพื่อขับไล่ นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสำหรับกิจกรรมการชุมนุมมีการชู 3 นิ้วร้องเพลงชาติ ผูกโบขาวให้กระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนักเรียนหลายร้อยคนเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งก่อนหน้านี้บนสังคมออนไลน์ได้เผยแพร่ภาพของนายณัฐพล เมื่อครั้งก่อนร่วมการชุมนุมกับกลุ่มกปปส.จนได้ดิบได้ดี เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ ด้านนางสาวเอนามสมมุติอายุ 16 ปี นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านนางเลิ้งกล่าวว่า ตั้งแต่เริ่มมีการแสดงออกทางการเมืองของนักศึกษาทางผู้บริหารของโรงเรียน ก็ไม่ได้มีการห้ามทำกิจกรรม หรือพูดเรื่องการชุมนุมหรือการปิดกั้นความคิดของนักเรียนแต่อย่างใด แต่ออกมาแสดงจุดยืนในวันนี้มองตัวรัฐมนตรีคนปัจจุบันเองก็ไม่ได้มีความรู้ทางในเรื่องของการศึกษาอย่างแท้จริง อยากให้แก้ปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงโอกาสทางสังคม เนื่องจากในประเทศระบบการศึกษาเป็นระบบแบบแพ้คัดออก คนที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการเรียนก็ไม่สามารถเข้าถึงการศึกษา จนไปถึงหลังจบการศึกษาก็ไม่สามารถเข้าทำงานที่ตัวเองอยากจะทำ ขณะเดียวกันนักเรียนที่ปราศัยบนเวทีตั้งคำถามว่าทำไมนักเรียนจะยุ่งการเมืองไม่ได้ ทางที่เป็นประชาชนเหมือนกัน แล้วถ้านักเรียนไม่ควรยุ่งการเมือง ทหารก็ไม่ควรยุ่ง ควรจะทำหน้าที่ของตัวเอง ชี้ระบบการศึกษาไทยบอกว่าดี ทำไมชนชั้นนำส่งลูกไปเรียนเมืองนอก ขณะเดียวกันถ้านายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไม่สามารถแก้ไขปัญหาการศึกษาได้ ก็ให้ลาออกจากตำแหน่ง ด้านนายประเสริฐบุญเรือง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายสุเทพ แก่งสันเทีย รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและนายสนิทแย้มเกต รองเลขาคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานออกมาพบกับนักเรียนเพื่อทำความเข้าใจ ตัวแทนนักเรียนและยินดีที่จะรับฟังปัญหาเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกัน ด้านพลตำรวจโทภัคพงศ์ พงเพตรา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า เบื้องต้นรับรายงานจากสน.ดุสิตว่ามีผู้ขออนุญาตจัดกิจกรรม มีผู้เข้าร่วมประมาณ 100 คน โดยจะใช้พื้นที่เฉพาะด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการเท่านั้น ส่วนทางกระทรวงศึกษาธิการตำรวจได้ประสานงานแจ้งให้ทราบแล้ว แต่จะมีการส่งตัวแทนมาพบผู้ชุมนุมหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้บริหารขณะที่ด้านงานจราจร ฝ่ายรับผิดชอบพื้นที่การชุมนุมดูแลจัดระเบียบ เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับสถานการณ์ต่อไป นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่กลุ่มนักเรียนกำลังทำกิจกรรมอยู่นั้นนายณัฐพล ได้เดินออกมาจากกระทรวงศึกษาธิการทำให้กลุ่มนักเรียนได้เป่านกหวีดด้วยเสียงดังสนั่น พร้อมตะโกนขับไล่นายณัฐพลให้ออกไปและตะโกนโห่ให้มาต่อแถวหากต้องการมารับฟังข้อเสนอของนักศึกษา หลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ต่อไปนี้พวกนี้ไปไหนเห็นใครใส่ชุดนักเรียนเดินผ่านต้องกลัวเข้าสมองแน่ๆกรรมถึงตัวแล้วนะพวกคุณ เคยเป่าไล่เขาตอนนี้เจอเป่าไล่มากมีความรู้สึกหรือเปล่าครับท่านกปปส.ไม่ออกมาช่วยเลยตอนนี้เจอเด็กๆมาขับไล่แล้วสรุปปลาหมอตายเพราะปากเข้ากับสุภาษิตเลยครับ โอเคไล่ถูกคนเอารองด้วยค่ะก่อนที่ระบบโรงเรียนของรัฐจะพังมากไปกว่านี้เพราะตอนนี้มันออกกฎอะไรมาผลประโยชน์ตกไปที่โรงเรียนเอกชนและพวกสอนพิเศษหมดอย่างเช่นเรียนวันเว้นวันผู้ปกครองต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจนกระอักกันเท่าที่รู้มาทางรัฐมนตรีและรองมีโรงเรียนเอกชน อยากให้อายุ 14 มีสิทธิ์เลือกตั้งนะจะได้มีนโยบายการศึกษาที่ดีกว่าที่ผ่านมาเพราะแต่ละพรรคต้องคำนึงถึงคะแนนเสียงส่วนนี้ด้วยในการคิดนโยบายการศึกษาจะแข็งแรงขึ้นทั้งตอนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งในสภานักเรียนก็มีสิทธิ์กำหนดอนาคตการศึกษาของตัวเองไม่ว่าจะสายสามัญหรือสายอาชีพยันมหาวิทยาลัย แต่ก่อนด่าแต่คนบ้านนอกโง่ว่าไม่มีการศึกษาที่ไม่ชอบและเห็นต่างจากรัฐบาลชุดนี้เป็นไงล่ะตอนนี้ก็คนมีการศึกษาทั้งนั้นแหละที่ออกมาไล่ ได้เป็นรัฐมนตรีเพราะนกหวีดแต่ตอนนี้กำลังโดนเด็กๆเป่านกหวีดไล่เป็นไงล่ะเวรกรรมมีจริงนกหวีดนั้นคืนสนอง เด็กทุกวันนี้ฉลาดกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนอีก เด็กมันเรียนสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่าไปดูถูกความคิดเขา เขาอาจจะเก่งกว่ารุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายบางคนเสียอีก แก่กะโหลกกะลาแก่จะตายอยู่แล้ว ให้เด็กๆเขาได้แสดงพลังบริสุทธิ์ของเขาบ้าง ย้อนดูตัวเองว่าเคยทำอะไรผิดพลาดบ้างไหม แก้ไขอย่าแก้ตัว งานนี้รัฐบาลบิ๊กตู่ได้ฟังมีจุกแน่ อภิสิทธิ์บอกไม่หนุนประยุทธ์พอรู้ว่าจะมีวันนี้ เคยเตือนแล้ว อย่ายึดอำนาจ คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เปิดเผยบทสนทนาระหว่างตัวเองกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่า อภิสิทธิ์ไม่สนับสนุนรัฐธรรมนูญ 2560 เมื่อตอนทำประชามติและปฏิเสธเทคะแนนเสียงให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะเชื่อว่าจะนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองเหมือนเช่นวันนี้ โดยเนื้อหาทั้งหมดระบุดังนี้ เมื่อคนว่างงานคุยกัน สัปดาห์นี้ในฐานะคนว่างงาน แต่ห่วงใยบ้านเมือง ผมมีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกับอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 2 ครั้ง ครั้งแรกใช้เวลาคุยกันนานเกือบ 3 ชั่วโมง แต่หลังจากนั้นผมก็ยังมีข้อสงสัยอีก จึงขออนุญาตพบและกินกาแฟคุยกับท่านอีกครั้ง ครั้งนี้ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ซึ่งท่านก็ใจดีให้โอกาสผมได้ซักถามเต็มที่ บางเรื่องอาจเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ทางการเมืองไปแล้ว ผมถามท่าน2ข้อใหญ่ๆ 1. เหตุผลการประกาศไม่สนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตอนที่ทำประชามติ 2. เหตุผลการประกาศไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งท่านต้องตัดสินใจลาออกจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ คำถามของผม2ข้อนี้ท่านอธิบายยาว แต่สุดท้ายสรุปลงว่าทั้ง2ข้อนั่นแหละที่ท่านคิดว่าจะทำให้ประเทศเดินมาถึงจุดนี้ และวันนี้ก็เดินมาถึงจุดนี้จริงๆ คำถามสุดท้ายที่ผมไม่ได้ถาม แต่ท่านแถมให้ คือตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี มีการชุมนุมของกลุ่มนปช. ท่านอยู่ที่ราบ 11 กับพลเอกอนุพงศ์ พลเอกประยุทธ์ ท่านบอกทั้งสองท่านว่าอนาคตข้างหน้าหากมีความขัดแย้งทางการเมือง ทหารอย่ายึดอำนาจเด็ดขาด เพราะจะทำให้ระบบ พังทั้งระบบ ตอนท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านจึงประคับประคอง และไม่สร้างเงื่อนไขให้มีการยึดอำนาจ ท่านถามผมว่ามีความเห็นอย่างไร ความคิดท่านผิดหรือถูกก็แย้งมาได้ ผมตอบสั้นๆว่า ความคิดท่านล้ำหน้าเกินไป ท่านเดินล้ำหน้ามวลชน มวลชนตามไม่ทัน ผมถอนหายใจ ยกกาแฟขึ้นดื่มยกมือไหว้ แล้วลาท่านกลับ งานนี้โป๊แตก ผู้สื่อข่าวนิว 18 ติงนักข่าวเนชั่น แอบอ้างสังกัด สัมภาษณ์ผู้ชุมนุม นักข่าวเนชั่นทีวีถูกแชร์แอบอ้างตัวเป็นสื่อช่องนิว 18 สัมภาษณ์แหล่งข่าวในการชุมนุม ประชาชนปลดแอกทำนักข่าวภาคสนามตัวจริงโพสต์ทักท้วง ทำลายภาพลักษณ์สื่อ แนะควรให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพและแหล่งข่าว จากกรณีในโลกออนไลน์มีการแชร์โพสต์ของผู้ร่วมชุมนุมกับคณะประชาชนปลดแอกเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีข้อความระบุว่า มีผู้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ซึ่งระบุว่าเป็นทีมภาคสนามจากช่องนิว 18 อย่างไรก็ตามหลังจากให้ความร่วมมือในเวลาต่อมากลับพบว่า ข้อมูลที่ให้สัมภาษณ์ได้ไปปรากฏในรายการข่าวของช่องเนชั่น และผู้ดำเนินรายการกล่าวพาดพิงว่าหนีพ่อแม่มาชุมนุม โดยในข้อความดังกล่าวมีผู้นำไปเผยแพร่ต่อจำนวนมากในโลกโซเชียลมีเดีย โดยผู้ใช้อินเทอร์เน็ตได้วิพากษ์วิจารณ์สื่อสำนักดังกล่าว ขณะที่เนชั่นทีวีได้เผยแพร่คำชี้แจงและขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งเรียกผู้สื่อข่าวทำความเข้าใจและตักเตือน พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตามจรรยาบรรณสื่อสารมวลชน แต่เสียงวิจารณ์ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กอติบุญเสริม ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวช่องนิว 18 ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ผมในฐานะเป็นผู้สื่อข่าวช่องนิว 18 หรือนิวทีวี ขอประณามการกระทำของเพื่อนร่วมวิชาชีพ ผมไม่รู้ว่าองค์กรของคุณมีทัศนคติทางการเมืองอย่างไร แต่ในสนามของการทำงาน คุณต้องเคารพผู้อื่น เคารพแหล่งข่าว และให้เกียรติเพื่อนร่วมวิชาชีพ การทำงานแบบนี้คือการแอบอ้าง ผมเองไปทำข่าวการชุมนุมทุกกลุ่ม ทุกครั้ง ไม่เคยมีปัญหาใดๆ ได้รับความร่วมมือจากแหล่งข่าวเสมอ ยินดีปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่กลุ่มผู้ชุมนุมกำหนดกับสื่อมวลชน รวมทั้งในเกียรติการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง บนพื้นฐานของเสรีภาพและจรรยาบรรณของสื่อมวลชน การกระทำของคุณมันส่งผลให้เพื่อนร่วมวิชาชีพเสียหาย และทำงานลำบากมากขึ้น ในสถานการณ์เช่นนี้ มันคือการซ้ำเติมและทำให้ภาพลักษณ์ของสื่อมวลชนให้ดูแย่ลงไปอีก คุณสนุกคนอื่นเขาไม่สนุกด้วยเลย เพื่อนผมอยู่สื่อนี้หลายคน แต่ก็ยังมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่สำหรับคุณผมไม่รู้จัก และไม่อยากรู้จักด้วย โดยในทวิตเตอร์ได้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ทวิตข้อความไว้ว่า เพื่อนนี่โดนสำนักข่าวขอสัมภาษณ์บอกว่ามาจากนิวส์ทีวีช่อง 18 สรุปไปเห็นตัวเองในช่องเนชั่น อีเหี้ยละ ตัดตอนออกมาได้เหี้ยมากๆ มีการพูดเกริ่นให้ด้วยว่าหนีพ่อแม่มาชุมนุม กล้าเรียกตัวเองว่าสำนักข่าวได้ไง ถ้าจะขี้ขลาดไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นใคร จรรยาบรรณสื่อ อีเวน แฮชแท็ก ประชาชนปลดแอก ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และ Voice TV ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ